วันนี้เราจะมาเล่นเกมนะคะทำภารกิจด้วยการใบ้ เอามีการ ทำไมไปเลยเหรอ สอง สวัสดีครับทุกคนพ่อเอ
แม่แอน
คืออะไร
อ้าว
เอาวันนี้พูดไม่ได้กันเหรอ น้องเกดน้องกายนะคะกับแม่แอนนะวันนี้เราจะมาเล่นเกมนะคะทำภารกิจด้วยการใบ้คือทริปนี้นะฮะ3คนนี้จะพูดไม่ได้นะมีพ่ออินเป็น MC เป็นพิธีกรคนเดียวโดยที่ทุกคนจะต้องมีเมนูให้ทำอาหารขนมหรือเครื่องดื่มอะไรเนี่ยนะครับมีโจทย์ไว้ โดยที่อีกทุกคนที่ได้รับภารกิจของตัวเองห้ามทำเมนูของตัวเองอย่างเช่นสมมติว่ามาม่าได้รับภารกิจชงโอวัลตินนะมาม่าห้ามพูดว่าโอวัลตินหยิบนะ
พูดอย่างนี้ได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ ไม่ได้ไม่ได้
ต้องใช้
ได้แต่ว่าแบบมีความหมายไม่ได้ชี้บอกได้แต่ห้ามจับจะมี3ภารกิจ3เมนูต้องทำของตัวเอง
ก็คือ ถ้าสมมติหนูได้โอวัลตินก็คือหนูต้องให้
หนูห้ามทำโอวัลตินหนูต้องให้2คนนี้ทำโดยที่
อ๋อ
ไม่สามารถให้มาม่าทำคนเดียวก็ได้นะต้องคู่นี้ทำนะถ้าของมาม่าก็คือคู่นี้ต้องทำห้ามทำด้วยตัวเองห้ามหยิบด้วยตัวเองมีเวลา10นาทีถ้าสามารถทำสำเร็จทั้ง3เมนูนะกรรมการ
มันจะซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมให้มามา
ไม่ใช่ได้รางวัล1,000 บาทโอเคไหม
คนละพันหรือ1,000แบ่งกัน
แบ่งกัน
โอ้โห
ไม่โอ้น้อย
แบ่งกัน เดี๋ยวเราจะแจกไปยืนห่างๆกัน ห้ามมอง อันแรกมาก่อนนะปากชูให้กล้องแล้วเอามาคืนนะ กายรับไป นะ
ตัวไหน
กายรับไป เดี๋ยวถ้าไม่ได้สองคนเห็นนะอันนี้เอามาคืน โอเคนะ รับทราบเราจะเริ่มนับแล้วนะพร้อมนะเริ่ม วัตถุดิบอยู่ตรงนี้หมดแล้ววัตถุดิบอยู่ตรงนี้หมดแล้ว กายอะไรกายอะไรกายอะไรโอ้ไม่ถูกต้องเอาอะไรไง ห้ามจับของตัวเองนะ อะไรอะไรถูกไหมถูกไหมฮะ45 วินาทีแล้วโอ้ทำเวลาได้ดี อะไร ยังไงยังไง เอาไปดูเกได้ให้ไกลไปปั่นดิให้ไกลไปปั่น เอาเร็วๆนะตอนนี้เวลาเหลือ เอาเวลาหมดไปเรื่อยๆนะ ดูดิดูดิดูมือดิ
ไหนวะ
เอามีการลาก เจอแล้วเอาเจอแล้วเอาเร็วเร็วเร็วห้ามจับเองนะห้ามจับอุปกรณ์เองนะ อะไรอะไร ใช้ผักเอาใจออกไม่รู้เรื่อง ลากไก่ ใช่ไหม ใช่ไหม เอาไปเร็ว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 ใช่ไหมเอาไป เอาพูด
ไม่ต้องเคยความเนี่ย นี่
เอา เหลือ5 นาทีนะเหลือ5 นาทีนะ กายดูกายดูกายกายงงกายต้องทำอะไร เอา
<laughs>
อย่าตบตีทำร้ายกันอย่าตบตีทำร้ายกัน อันนี้ ทำไมกายโดนตีอย่างเดียวเลยกายบอกเลยจบเกมนี้ช้ำในตายพอดี เป็นเกมนี้ ยังไง เร็ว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 เอา ยังไง
<laughs>
ไม่ แป้งมันหนาไป แป้งมันหนาไป เอาพัก ทำไมเอาเร็ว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 เอายังไง เหลือเวลาทั้งหมด1 นาที 40 วิแล้ว เอา เหลือ1 นาที 17 วินาทีนะ เอา ไก่มาดูนี่ก่อนเร็ว เดี๋ยวจะทำให้มันปุดก่อนลูกให้มันปุดก่อน เอา
มันก็น้ำมันนะ
ไปเลยเหรอไปเลยเหรอเอา โอเคเหลือ42 วิเหลือ42 วิ สุกไม่สุก โอ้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 20 วิสุดท้าย17 16 15 14ต้องจัดจานแล้ว10 10 9 8 7 6 5 4 3 2หมดเวลาหมดเวลาโยนวางมือ ไม่ใส่น้ำมันทำไมวะ ทำไมไข่นี่ไม่ใส่น้ำมัน ทำไมไข่นี่ไม่ใส่น้ำมัน
มันไม่กระทะมันเทฟลอน
เทฟลอนอะไรติดขนาดนี้ โยนมา
ให้กรรมการแม่งกินของดิบนี่แหละ
เดี๋ยวอันนี้เมื่อกี้ยังไม่ มาอยู่จากขี้โกง
อ่ะกินทั้งไงพัง
เมนูนู้นน้ำแข็งละลายหมดแล้ว
กรรมการมึงกินอ่ะ
อันนี้คือเดี๋ยวกายได้โจทย์อะไรไป
ไข่เจียวหมูไข่เจียวไส้กรอก
เดี๋ยวได้ก่อนนี่ยังแบบตักจากกระทะไม่ทันเจ๊ได้โจทย์อะไร
แพนเค้กกับผลไม้อย่างเดียว
แล้วเสิร์ฟอันนี้ขาดผลไม้นะเมื่อกี้ทำไม่ทันมาม่าได้โจทย์อะไร
มาได้โจทย์ยาคูปั่น
คูปั่น ไม่หลงเหลือความเป็นนี่ละ อ่ะงั้นเดี๋ยวเรามาตัดสินกันนะคะ มาตัดสินกันก่อนอย่างแรกเลยนะอันนี้เนี่ยมันก็พอได้แต่จริงยังไม่ได้เทตอนหมดเวลาก็ถือว่าจริงๆไม่ผ่านไอ้นี่ขาดโจทย์ไปอันนึงก็คือว่าผลไม้เสิร์ฟไม่ทันก็ตกนะไอ้นี่ทำไมมันอยู่ในกระทะ
เขาเสิร์ฟแบบมินิมอลใช่ไหม
มินิมอลหรือว่าเทไม่ออกเมื่อกี้เท
เสิร์ฟแบบฟิวชั่น
ไข่ติดกระทะ
เสิร์ฟแบบฟิวชั่นเว้ย
กายบอกว่าเนี่ยจบเกมแล้วกายช้ำในอ่ะทำไมอ่ะกายเกิดอะไรขึ้น
กายไม่ยอมทำงาน
กายไม่ยอมไปอ่ะ ตกลงนะก็คือ
กายไม่ยอมทำ
ไม่ผ่านทำไม่ได้ ไม่เอาไม่กล้าชิมเนี่ยอย่างเงี้ยกินเข้าไป
ขายทุกอย่างอ่ะหนูกินได้หมด
แปลว่าไม่ได้นะอ่ะก็
ยกเว้นฝีมือตัวเอง
อันนี้ก็เป็นถือว่าเป็น challenge ที่ว่าบางทีต้องนึกถึงคนที่เขาเป็นแบบเขาเรียกอะไรเป็นใบ้เนาะเขาแบบต้องสื่อสารเขาก็ต้องมีความยากลำบากเนาะโอเคถ้าใครอยากให้เราทำ challenge แบบนี้นะคะแบบใบ้อย่างนี้อีกนะคะบอกได้นะคะโอเคนะอ้าววันนี้ไปก่อนนะคะบ๊ายบาย
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปของเรา
อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด Subscribe และกดกระดิ่งนะคะเพื่อรับชมคลิปต่อๆไปของเราด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย